Hello ทุกคนค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ยังไปกินข้าวมานะคะ ที่ร้านต่อยริมทางเนาะเขาทุกคนเยอะมากเมนูเยอะมากผัดพริกไข่ข้นนะทุกคนน่ากินมาก เนื้อปูไข่ข้นนะ อันนี้เขาเป็น recommend เมนูนะจ๊ะเราก็ได้ขับรถมาเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็คิดว่าเออมันมีอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นสถานที่แบบว่าที่มันชิคๆนะคะ ที่มันอยู่ไม่ไกลกันมากไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ นั่นก็คือช่างชุ่ยนั่นเอง เขาบอกว่ามันเป็นสถานที่แลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะคะ ที่มันอยู่แถวฝั่งธนนะคะ เป็นที่ที่แบบว่ารวบรวมพวกศิลปะต่างๆนะคะ ความ art ความติดต่างๆ วันนี้ก็เลยแบบว่าแต่งตัวไม่ค่อยเข้าธีมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปกันนะ เราไปถ่ายให้ดูว่าแบบเออบรรยากาศข้างในเป็นยังไง แล้วก็มุมถ่ายรูปต่างๆของเขาอะไรยังไงนะเผื่อแบบว่าใครที่ยังไม่เคยมาจะได้แบบดูคลิปนี้แล้วก็แบบเออ เป็นไอเดียอะไรอย่างงี้นะคะเผื่อมาเที่ยวกันได้นะทุกคน เข้ามามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นแบบว่าแนวชิคๆวินเทจวินเทจอันนี้ก็ไปแอบว่าซื้อเสื้อมาตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเลยเพื่อที่จะให้มันเข้ากับสถานที่นะคะ เพราะวันนี้ที่เราแต่งตัวมาเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมานะจ๊ะ เราแบบว่าบังเอิญผ่านมา ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็บรรยากาศตามที่เห็นเลยนะคะ ยามก็เข้ามาเดินเล่นเดินดูอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบว่าเข้าไปในร้านเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนร้านเขาจะปิดกันเยอะนะคะ ก็ไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย